กลุ่มวิสาหกิจผ้าทอไทยบ้านกร่างท่างัว ตำบลบ้านกร่าง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ผ้าไทยทอมือของชุมชนบ้านกร่างท่างัว เดิมแล้วคือผ้าขาวม้าที่มีจุดเริ่มต้นการทอเพื่อเอาไว้สวมใส่เอง และทอไว้เพื่อนุ่งอาบน้ำของนาค ในเวลาต่อมามีหน่วยงานภาครัฐได้ให้ความช่วยเหลือและจ้างครูมาสอนแนะนำในด้านต่างๆเพิ่มเติม จึงทำให้ในปัจจุบันนี้นอกจากจะทอผ้าไว้สวมใส่กันเอง ก็ยังทอไว้เพื่อขายสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านและชุมชน นอกจากจะมีผ้าขาวม้า ชาวบ้านชุมชนบ้านกร่างท่างัวยังแปรรูปจากผ้าขาวม้าเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปที่หลากหลาย ได้แก่ กระโปรง เสื้อ เข็มกลัดดอกไม้ หรือแม้แต่การนำผ้าทอไปประยุกต์ใช้กับเครื่องจักสานต่างๆ ได้แก่ กระเป๋าและหมวก เป็นต้น
วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทอผ้า หนึ่ง กี่ทอผ้า เป็นเครื่องมือสำหรับทอผ้า เป็นแบบดั้งเดิมที่ใช้มาในอดีตและปัจจุบันยังใช้อยู่ เพราะกี่ชนิดนี้ใช้ทอผ้าที่มีลวดลายต่างๆ ได้ดีกว่าชนิดอื่นๆ สอง กระสวยใช้สำหรับลอดด้ายพุ่งหรือด้ายพุ่งพิเศษ สาม เส้นด้าย ไหม เป็นอุปกรณ์แกนในการปั่นหรือพันเส้นไหม เพื่อให้เส้นด้ายเรียงเป็นระเบียบ ไม่พันกัน เรียงตามลำดับลวดลายของการมัดหมี่ และนำสอดใส่ในกระสวยเพื่อทอผ้า
สี่ ไม้เหยียบหูกหรือตีนเฟิม เป็นอุปกรณ์หนึ่งในการทอผ้าไหมพื้นบ้าน เป็นไม้เหยียบที่ผูกเชือกเชื่อมโยงเข้ากับหูกไว้เพื่อดึงเส้นโยงของหูกยกขึ้นหรือดึงลง เพื่อเปิดช่องว่าง
ห้า เขาหูกหรือตะกอ คือส่วนที่ใช้สอดด้ายเป็นด้ายยืน และแบ่งด้ายยืนออกเป็นหมู่ๆตามต้องการ หก ฟืมหรือฟันหวี ใช้สำหรับสอดเส้นไหมยืน เพื่อจัดเส้นไหมให้อยู่ห่างกัน และใช้กระทบไหมเส้นพุ่งให้สานขัดกับไหมเส้นยืนที่อัดแน่นเป็นเนื้อผ้า
ลวดลายของผ้าไทยทอมือ ปัจจุบันมีทั้งหมด เก้า ลาย หนึ่ง ผ้าขาวม้าตาเล็กลายตะกาน ทั้งสามแบบนี้เป็นแบบเดียวกัน หากแต่ว่าภาพด้านซ้ายมือนั้นเป็นแบบดั้งเดิมชาวบ้านทอในอดีต และได้พัฒนามาเรื่อยๆจนถึงภาพด้านขวามือสุด เป็นผ้าขาวม้าลายตะกานที่ชาวบ้านทอในปัจจุบัน ผ้าขาวม้าตาหมูลายตะแกรง ทั้งสามแบบนี้เป็นแบบเดียวกันที่มีการพัฒนาลายมาเรื่อยๆ เหมือนผ้าขาวม้าตาเล็กลายตะกาน โดยที่ภาพด้านซ้ายมือนั้นเป็นแบบดั้งเดิมที่ชาวบ้านทอในอดีต และได้พัฒนาลายมาเรื่อยๆ จนถึงภาพด้านขวามือสุด เป็นผ้าขาวม้าตาหมู่ลายตะแกรงที่ชาวบ้านทอในปัจจุบัน ผ้าขาวม้าตาเล็กลายเหลืองหางขาว เป็นลายผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวบ้านก่างท่าวัว โดยได้มาจากตำนานไก่เหลืองหางขาว หรือเรียกติดปากกันมาว่าไก่ชนพระนเรศวร ด้วยที่มาจากตำนานแห่งวีรกษัตริย์ไทย องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งปรากฏอยู่ในพงศาวดาร เมื่อครั้งที่พระองค์ทรงพำนักอยู่ในกรุงหงสาวดีประเทศพม่า ตั้งแต่ทรงพระเยาว์ทรงนำไก่เหลืองหางขาวไปจากพิษณุโลก ไก่จากบ้านกร่าง เดิมเรียกบ้านหัวแถ ดังนั้นจึงได้มาของผ้าขาวม้าตาเล็กลายเหลืองหางขาว
ผลิตภัณฑ์ที่ชาวบ้านกร่างท่าวัวได้นำผ้าขาวม้าไปประยุกต์ เช่น เสื้อ กางเกง หมวก กระเป๋า เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า นอกจากนี้กลุ่มทอผ้ายังได้ทำเข็มกลัดดอกไม้จากผ้าขาวม้าไว้ประดับตกแต่งอีกด้วย
กลุ่มวิสาหกิจผ้าทอไทยรวมใจบ้านกร่างท่าวัว หรือกลุ่มทอผ้าบ้านกร่าง ตำบลบ้านกร่าง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก เป็นกลุ่มทอผ้าประเภทต่างๆ ทั้งผ้ามัดหมี่ ผ้าขาวม้า โดยผู้ที่เริ่มก่อตั้งโครงการนี้ขึ้น คือนายจรวยดีแล้ว อดีตสมาชิกสภาอบจ.พิษณุโลก ได้ก่อตั้งกลุ่มผ้าทอบ้านกร่างขึ้นในวันที่ สี่ เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด กลุ่มวิสาหกิจผ้าทอบ้านกร่างก่อตั้งขึ้น เพื่อเป็นการสร้างเสริมรายได้ให้แก่ครอบครัวเรือนในตำบลบ้านกร่าง และเป็นการเสริมสร้างรายได้ให้แก่ผู้สูงอายุในชุมชน อีกทั้งยังเป็นการอนุรักษ์และสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีอย่างมายาวนาน โดยการนำนวัตกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีมาเพิ่มมูลค่าในเชิงพาณิชย์ เป็นสินค้าทางวัฒนธรรม และทำการเผยแพร่หรือจำหน่ายออกสู่ท้องตลาด
ไม้สำเร็จรูปหรือไม้ประดิษฐ์ เป็นเส้นใยสังเคราะห์ที่มีคุณสมบัติตกแต่ง คือ มีความเหนียวเส้นเล็ก สีสันสดใส ซักแล้วสีไม่ตก เส้นใยทนทาน รีดเรียบได้ง่าย สามารถซักด้วยเครื่องซักผ้าได้ สีไม่ตก มีทั้งที่ย้อมสีสำเร็จรูป ซึ่งผ้าขาวม้าของเราใช้ไหมสำเร็จรูป หรือใยประดิษฐ์ คุณสมบัติตกแต่ง คุณภาพเต็มผืน
การกระจายสินค้า โดยปกติแล้วชุมชนจะมีการกระจายสินค้าโดยการใช้แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย เช่น ทางเพจ เฟซบุ๊ก ผ้าไทยทอมือชาวบ้านกร่างท่าวัว และ เฟซบุ๊ก องค์กรบริหารส่วนตำบลบ้านกร่าง และมีการบอกต่อปาก การกระจายสินค้าจะเป็นในรูปแบบของการพรีออเดอร์ การทอผ้าในแต่ละครั้งจะมีจำนวนจำกัด และสามารถติดต่อสั่งได้ทางแฟนเพจ เฟซบุ๊ก หรือศูนย์ทอผ้าหมู่สี่ ตำบลบ้านกร่าง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก และมีการกระจายสินค้าออกนอกชุมชนโดยการถ่ายแบบโปรโมทสินค้าลงทางเพจ เฟซบุ๊ก และแชร์ออกไปให้มีการจัดตั้งบูธโชว์ในงานต่างๆ ภายนอกชุมชน สิ่งที่พวกเรานำผ้าไทยทอมือมาประยุกต์ คือ พวกเราได้ประยุกต์ทำแมสจากผ้าไทยทอมือ ซึ่งถ้าใช้แค่ผ้าก็จะป้องกันฝุ่นหรือแบคทีเรียที่อยู่ในอากาศไม่ได้ เราจึงคิดให้มีการตัดเย็บให้มีช่องใส่แมสทางการแพทย์ เพื่อป้องกันฝุ่นและแบคทีเรียได้ อีกทั้งยังใส่เพื่อความสวยงามและดูมีสีสันให้กับคนที่ใส่อีกด้วย แมสที่ทำจากผ้าขาวม้าสามารถนำไปต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นได้หลายวิธี เช่น หนึ่ง พัฒนาสินค้าหัตถกรรมร่วมสมัย ออกแบบแมสให้มีลวดลายสวยงาม สวมใส่สบายและเหมาะกับไลฟ์สไตล์ปัจจุบัน เช่น เพิ่มชั้นกรองอากาศ ปรับดีไซน์ให้เหมาะกับการใช้งานในแต่ละโอกาส สอง เชื่อมโยงกับอุตสาหกรรมแฟชั่น นำผ้าขาวม้ามาออกแบบให้เข้ากับเสื้อผ้าหรือเครื่องประดับ เช่น แมสที่เข้ากับชุดเสื้อผ้ากระเป๋าหรือผ้าพันคอเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม สาม ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ผลิตแมสจากผ้าขาวม้าเป็นของที่ระลึกสำหรับนักท่องเที่ยว โดยเล่าเรื่องราวของผ้าขาวม้าในแต่ละท้องถิ่น ผ่านดีไซน์และบรรจุภัณฑ์ สี่ กระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน สนับสนุนให้กลุ่มช่างทอผ้าขาวม้าในท้องถิ่นผลิตแมสเพื่อนำจ่าย ขยายโอกาสทางการตลาดทั้งในและต่างประเทศ ห้า ส่งเสริมแนวคิดรักโลก ใช้วัสดุธรรมชาติและกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เช่น การย้อมสีจากธรรมชาติ หรือการใช้ผ้าทอมือ หก สร้างอัตลักษณ์และความภูมิใจในท้องถิ่น ใช้ผ้าขาวม้าลายเฉพาะถิ่นเพื่อสะท้อนอัตลักษณ์ของแต่ละพื้นที่